ดี๋ยวไปเจอกันที่งาน TFE Thailand นะครับ ที่เซ็นทรัลบางนานะครับผม ไปแล้วเดี๋ยวไปเดินชมในงานกันนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจอคนดังท่านไหนบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนรอกมือสองนะครับอันนี้เป็นโซนรอกมือสองนะครับผม ของเยอะจัดของเยอะมาก นี่เรามาเจอในนายูตัวเป็นๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ อีกเยอะวัยรุ่น
นะครับผมก็ได้มาเจอไอดอลของผมนะครับ ดูตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนี่ครับนันนิกาอามันโด <laughs> ยอกยอกครับนาโอ๊ต USA โอเคโอเค อันนี้ก็เป็นร้านนะโอเว่นซีนะครับผมนี่ครับนะโอเว่นนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ครับผมครับ หนึ่งหนึ่งสอง
รุ่นนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหมครับ
ไม่ครับ
ครับที่ผมเจอบาคุวันนั้นจะได้ปลาวันนี้ก็เลยต้องมาเบิกกับเจ้าของเลยนะครับผม
สโลแกนว่าปลาคุอะไร
ปลาคุกัน
เฮ้ย ไม่ใช่ปลาคุทะลุเพดาน
ปลาคุทะลุเพดาน
ไม่ได้ติดตามแล้วแหละ
ครับผม